ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา องค์การพุทธโลก นำโดยพระพรชัย พลวธมฺโม ด็อกเตอร์ และองค์กรยุวพุทธสงฆ์โลก นำโดยพระมูกูนูเวล่า อนุรุทธะ มหาเถโร เลขาธิการใหญ่องค์กรยุวพุทธสงฆ์โลก ได้จัดประชุมใหญ่ประจำปีร่วมกัน โดยเป็นการประชุมใหญ่องค์การพุทธโลกครั้งที่ห้า และองค์กรยุวพุทธสงฆ์โลกครั้งที่ ยี่สิบ ซึ่งมีผู้นำชาวพุทธนานาชาติจาก ยี่สิบ ประเทศกว่า ห้าร้อย ท่าน มาประชุมร่วมกัน ณ เมืองเจฟนา และเกาะนาคทีปะ เหนือสุดของประเทศศรีลังกา โดยในวันเปิดประชุมจัดขึ้นณวัดนาคทีปะ ราชมหาวิหาร ซึ่งเป็นวัดพุทธแห่งเดียวในเกาะนี้ โดยผู้เข้าร่วมประชุมได้ร่วมกันสวดมนต์ นำโดยคณะสงฆ์ทั้งสามนิกายประกอบด้วย เถรวาท มหายาน และวัชรยาน ก่อนที่พลเอกจันทรา วิกรมสิงเห ผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความปลอดภัยเมืองเจฟนา จะได้เป็นตัวแทนจุดประทีปเพื่อบูชาพระรัตนตรัย ส่วนพระพรชัย พลวธมฺโม ด็อกเตอร์ ประธานองค์การพุทธโลก ได้นำทุกท่านนั่งสมาธิเพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส จากนั้นเป็นพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ศรีลังกา และคณะสงฆ์นานาชาติจำนวนกว่า หนึ่งร้อย รูป โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นภาษาบาลี และภาษาจีนได้แก่ ท่านภิกขุนีด็อกเตอร์ หมิงหยู จากประเทศไต้หวัน และประธานนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นภาษาอังกฤษ ได้แก่ ด็อกเตอร์ นิน นินเอ จากประเทศเมียนมา พร้อมกันนี้ผู้นำองค์กรพุทธ ข้าราชการ แขกผู้มีเกียรติและผู้ร่วมงาน ก็ได้ร่วมกันถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ อย่างความปลาบปลื้มใจให้แก่ชาวพุทธนานาชาติทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสถวายสังฆทาน แด่คณะสงฆ์ทุกนิกาย ซึ่งได้มารวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันในงานนี้ ดุจคำกล่าวของหลวงพ่อธรรมชโยที่ว่า พุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว จากนั้นเป็นการกล่าวสุนทรพจน์ของผู้นำชาวพุทธนานาชาติ และพิธีมอบประกาศเกียรติคุณ Guinness World Record โครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก พร้อมทั้งมอบใบประกาศเกียรติคุณอื่นๆ รวมถึงพิธีมอบชุดนักเรียนแก่เยาวชนจากประเทศศรีลังกา และการแสดงทางวัฒนธรรมของเยาวชนศรีลังกา ส่วนในพิธีปิดการประชุมองค์การพุทธโลกได้รับเกียรติจากนายวิดูราวิกรมนายเก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมประเทศศรีลังกา ร่วมกล่าวสุนทรพจน์ และแสดงวิสัยทัศน์ในการทำงานร่วมกันอีกด้วยค่ะ ซึ่งการประชุมใหญ่องค์การพุทธโลกครั้งต่อไป จะจัดขึ้นณเมืองไถจงประเทศไต้หวัน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ